ทำไมก้าวไกลเขาถึงยึดหลักการได้ทำไมคุณถึงยึดหลักการไม่ได้ ประชาชนไม่เข้าใจไม่ว่าคุณจะให้เหตุผล อะไรก็ตามกูไม่เข้าใจ คนที่บริหารประเทศจนแม่กูตายนี่นอนอยู่ข้างถนนนี่ข้างถนนครับที่จอดรถโรงพยาบาลข้างกองขยะ แล้วให้มาบริหารประเทศอีกโอเคนะแล้วให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งเพื่ออะไรก็มึงก็จัดการกันเลยสิวะว่ามึงจะผสมพันธุ์กันกับอะไรมึงจะเอายังไงมึงไม่ต้องหลอกประชาชนไม่โอเคกับการที่พวกมึงหลอกประชาชนแบบนี้กูไม่โอเคและก็ไม่โอเคไม่โอเค จำไม่ได้แล้วเจ็บปวดกับผัวมีชู้ ผัวเมียชู้ยังไม่เจ็บเท่านี้เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเงี้ย
ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ปคนไทยมีกินมีใช้
有人。
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือข่าวทะลุไมค์ ผมมานั่งจุ่มปุ๊ก ตอนเช้ามืด ของวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ยังไม่รู้เลยครับ ว่า ทิศทางการเมืองในวันนี้ ในการประชุมรัฐสภา คือการประชุมร่วมของสภาผู้แทนราษฎรและ วุฒิสมาชิกจะเป็นยังไง แต่ทิศทางเมื่อวานนี้ เป็นที่ปรากฏว่าการจัดตั้งรัฐบาลนี้ จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ลงตัว ฉะนั้น เช้าวันนี้ผมจึงขึ้นหัวว่า มันจบแล้วครับนายไม่ใช่มันจบแล้วครับนาย ซึ่งเป็นคำพูดอมตะของเนวินชิดชอบในอดีต ที่หักเหลี่ยมหักคู กับนายใหญ่ แต่วันนี้มันไม่ใช่ มันกลายเป็นเจ๊งแล้วครับนาย <laughs> เจ๊งแล้วครับนาย หมายความว่าไง หมายความว่าอวสาน พรรคเพื่อไทยการละคร อวสานพรรคเพื่อไทยการละคร ได้รางวัลตุ๊กตาทองยอดเยี่ยมครับ ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมือง เรื่องการหักหน้าหักหลัง นี่คือความสุจริตใจ คือธรรมาภิบาล หรือว่า เป็นอะไรกันแน่สำหรับนักการเมืองที่ถือประโยชน์ส่วนตัว ถือประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ของประชาชนแล้วมาอ้างประชาชนว่าผมจะต้องรีบตั้งรัฐบาลเพื่อเห็นพี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีและเอา ผลงานของพรรคก้าวไกลมาหมดเลย นี่มันเรื่องเด็กๆนะ มันหลอกให้เขาหลงกลถามว่าเขาโง่เหรอ เพื่อไทยเขาโง่ขนาดนั้นเหรอ ดูข่าววันนี้สิครับ ถีบก้าวไกลตั้งรัฐบาล เพื่อไทยฉีก MOU อย่างที่เรารู้เมื่อวานนี้ เพื่อเอาใจสภาสูง นะแล้วก็ แล้วก็บิ๊กหนู ก็คืออนุทิน อนุทินเป็นตัวเอกสำคัญถ้าไม่ได้70เสียง ไม่มีทางที่จะตั้งรัฐบาลได้ คุณลองเอา312เสียงลบด้วย151เสียงของก้าวไทยจะเหลือแค่160กว่าเสียงเท่านั้นเอง ยังขาดอีกเป็นร้อยครับ ก็หวังจะเอาพรรคเสี่ยหนูเนี่ยภูมิใจไทยเข้ามาร่วม เสี่ยหนูไม่ใช่ธรรมดานะเคี่ยวนะ เดินผ่านพรมก็พรมขาดหมดนะลากแกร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 ก เอามาเป็นตัวร่วม เสี่ยหนูบอกก็ได้ แต่ตำแหน่งรัฐมนตรีทุกพรรคมีข้อแม้หมด นะตั้งการ์ดไว้สูงเลย คุณให้เขาไหมล่ะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณให้เขาไหมล่ะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณให้เขาไหมล่ะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเขาขอ3ตำแหน่ง ในพรรคคุณก็แย่งกัน หัวหกก้นฝิดหมดแล้ว สมศักดิ์ เทพสุทินต้องการรัฐมนตรีเกษตรสุริยะต้องการรัฐมนตรีพลังงาน แล้วมันลงตัวไหมมันไม่ลงตัวเขาก็เชื่อว่าคุณจะหลอกเขาให้ไปยกมือก่อน หลังจากฉีกทิ้ง MOU 8 พรรค เพื่อไทยก็อ้างผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเดินหน้าตั้งรัฐบาลร่วมกันผลัก ก้าวไกลให้ตกน้ำตกคู ไปเป็นฝ่ายค้าน เขาจะไปเป็นอะไรก็ช่างเขาเถอะคุณไม่ต้องบอกให้เขาเป็นฝ่ายค้านแล้วคุณเอานโยบายเขามา นี่มันตลกบริโภคนะ คุณชลน่านบอกว่าจำเป็นต้องแยก มั่นใจวันนี้ จะโหวตนายกเศรษฐาฉลุย นะ ภูมิธรรมบอกว่าไม่ใช่เกี้ยเสียทางการเมือง และสูตรใหม่เนี่ยจะได้ถึง270เสียงเอาละผมจะบอกให้ฟังสวตอนนี้ก็เสียงแตก ที่จะโหวตเศรษฐาทวีสินสวส่งสัญญาณไฟเขียวโหวตเศรษฐาเป็นนายก เสรีคาดศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องผู้ตรวจ เมื่อวานนี้ นะแต่มันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นไปตามนั้น เช้าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นในสภา ส่วนม็อบก็เดือดดาลฮะไปเผาอะไรที่หน้าพรรค เอาละก็เป็นที่รู้กันอยู่แต่ผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง เพื่อไทยเนี่ยเขาจับขั้วใหม่263เสียง ตั้งรัฐบาลลุ้นให้สวมาร่วมโหวต มันยังขาดอีก111เสียง โดยไม่มีก้าวไกลไม่มีพรรคสองลุง เขาบอกมั่นใจจะได้374เสียงเพื่อจะดันเศรษฐาให้เป็นนายก ทีนี้คุณไม่เอาลุง คุณไม่เอาสองลุง แต่คุณรู้ไหมว่าสองลุงเนี่ยมีอิทธิพลมากที่สุด ในประเทศไทย เพราะเขากลุ่มสวไว้250เสียง มันเป็นกลุ่มที่เขาตั้งกันไว้ นี่คือสัจธรรมนี่คือหลักที่แท้จริงซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่มโนเอานี่เวลานี้คุณมโนจะตั้งรัฐบาล พรรคที่คุณบอกว่าจะได้263เนี่ย เขายินดีตกลงหรือยัง แล้ว เขาก็ไม่ใช่กินแกลบกินลำกินปลายข้าว ถามว่า312ลบด้วย151ของพรรคก้าวไกลออกไป คุณก็เหลือแค่100กว่าเสียง160เสียง160กว่าเสียง แค่นั้นเอง เมื่อ160กว่าเสียงนี่กลายเป็นเสียงข้างน้อยเลยนะ เสียงข้างมากก็คือพวกลุงๆทั้งหลาย188เสียงอย่างที่ชลน่านหัวหน้าพรรคเก้าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าเสียงข้างมากในสภาคือ188เสียง เมื่อ188เสียงเขาเสียงข้างมากเขาก็พร้อมจะสู้กับคุณวันนี้ถ้ามีการโหวตในสภา นี่คือแผนลึกแต่ไม่ลับ เพื่อไทยฉลาดมาก ฉลาดมาก ที่ผลักก้าวไกลออกไปแล้วกลายมาเป็น160กว่าเสียง ซึ่งมันเป็นเสียงข้างน้อยกว่า188เหมือนกับที่ชลน่านออกมาพูดจริงๆทีนี้หลังจากได้แถลงข่าว เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ขั้วใหม่ที่เขาว่าเนี่ยเพื่อไทย141เสียงภูมิใจไทย71เสียงชาติพัฒนา10เสียงประชาชาติ9เสียงพรรคเพื่อไทยรวมพลัง2เสียงชาติพัฒนา2เสียง และก็พรรค1เสียงที่เหลือ ยกเว้น พรรคเป็นธรรม ก็มีเสรีรวมไทยประชาธิปไตยใหม่ และก็พรรคใหม่พรรคครูไทยเพื่อประชาชนพรรคพลังสังคมใหม่พรรคท้องที่ไทย นี่คือพรรคเล็กๆซึ่งพรรคพวกนี้เขายืนเคียงข้างพรรคลุงมานานแล้ว เขาจะมาหรือเปล่าเขาได้อะไร เขาได้กล้วยแค่ไหน แต่ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เสียงส่วนใหญ่เนี่ย เสียงส่วนใหญ่เนี่ย19 20 21ไม่เกิน22เสียง ทั้งหมด25เสียงทำไมไม่ครบล่ะ เพราะลุงชวนเขาไม่เอาด้วยลุงบัญญัติไม่เอาด้วย จุลินจะเอาด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ ฉะนั้นเสียงที่จะยกมือให้ยกเว้นกลุ่มในชวนอดีตหัวหน้าพรรค ยอมหักหน้า นายหัวชวนเลย รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยรวมไม่เกิน263เสียง ในขณะที่ส่วนของสวแกนนำพรรคเพื่อไทยบอกว่ามั่นใจเหลือเกินหลังจากไม่มีก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาลลดเงื่อนไขมาตรา112ไปแล้วจะได้รับเสียงสนับสนุน ประมาณ111เสียงขึ้นไปมั่นใจว่าพอที่จะ ดันเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้เรื่องลึกๆเนี่ยในส่วนของพรรคฝ่ายค้านเนี่ย จะประกอบไปด้วยเสียงของพรรคก้าวไกล151เสียง พลังประชารัฐ40เสียงรวมไทยสร้างชาติ36เสียง พรรคไทยสร้างไทยอีก6เสียงพรรคเป็นธรรมอีก1เสียง นี่เขาผลักไปเป็นฝ่ายค้านเลย คนที่ผลักคือเพื่อไทย ทางฝ่ายพรรคลุง2-3 พรรคเนี่ยเขายังไม่เคยพูดอะไรเลยเขาเงียบกริบ ตรงนี้แหละน่าคิดครับ น่าคิดสวส่วนใหญ่อยู่กับเขาแล้วเขาจะลงให้ไหมเพื่อไทย เขาจะลงให้ไหม นะแล้วก็มีการไปชักชวนกัน มีการไปชักชวนกันครับ ว่า พลังประชารัฐจะมาร่วมโหวตให้ นะ พลังประชารัฐจะมาร่วมโหวตให้ ลุงป้อมบอกว่า ธรรมนัสไปคุยว่าอย่างน้อย23เสียงจาก40เสียงลุงป้อมบอกไม่ได้ไปก็ไปทั้งพรรค ไม่ไปก็ไม่ไปทำท่าจะไม่ไป ทำท่าจะไม่ไปครับ เมื่อไม่ไปเอาเสียงที่ไหน เมื่อสวไม่ได้รับคำสั่ง นะเขาเกาะกันแน่นเลย ต้องจำไว้ในอดีต ตั้งแต่ไทยรักไทยมายัน พลังประชาชน ที่โดนยึดอำนาจไปนะเพราะใครเพราะเพื่อไทยที่ต่อสู้กันมายาวนานกับ รัฐบาลเผด็จการ2 ทศวรรษ เสื้อแดงล้มตายไปมากมายก่ายกอง กลุ่มนกหวีดกกปส.ล้มตายไปมากมายก่ายกอง99ศพ ยังจำได้ไหม ที่ราชดำริสยามสแควร์ แล้วคุณจะไปร่วมพรรคเป็นรัฐบาลกับฆาตกรอย่างนี้เหรอ ผมถึงบอกวันนี้ไงมันเจ๊งแล้วครับนาย อวสานพรรคเพื่อไทยการละครแล้ว เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสุพิศาลพี่แมวรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเขาก็ประกาศยืนยัน ว่าก้าวไกลจะไม่โหวตให้ จะไม่โหวตให้แน่นอน ก็ใครเขาจะไปโหวตให้นะ เพื่อไทยอุตส่าห์ไปเอาใจเขาไปเอานโยบายเขามาทั้งแถบเลยนี่มันเด็กๆเขาไม่ได้เด็กอมมือเขากินข้าวเขาไม่ได้กินแกลบกินลำกินปลายข้าว ฉะนั้นการจับขั้วของคุณเนี่ย เพื่อไทย263เสียงเนี่ย ไม่มีก้าวไกลไม่มีลุง แล้วมันจะไปรอดไหม มีลุงคุณก็เจ๊งไม่มีคุณก็เจ๊งเพราะคุณเอาทายาทของลุงมารวมหมด ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยก็ทายาทลุง ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ก็ทายาทลุงทั้งนั้น ทายาทลุงทั้งนั้น ซึ่งสืบทอดอำนาจเผด็จการมาคราวที่แล้ว คุณก็อยู่กับกลุ่มนี้ทั้งนั้นกลุ่มพรรคทหารทั้งนั้น แล้วถามว่ารัฐบาลชุดนี้ที่คุณจัดนะ มันจะ จริงใจกันไหมจะบริหารบ้านเมืองไปสักกี่เวลา พี่น้องประชาชนจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไหมจะเห็นความ สะดวกสบาย มีฐานะดีขึ้นไหม เวลานี้เดือดร้อนครับผมรู้ว่าเดือดร้อนเมื่อเช้าวานนี้ก็คนก็มาบ่นบุญรวีค่าน้ำมันแม่งขึ้นไป40 บาทค่าไฟฟ้าก็ขึ้นค่าครองชีพแย่กันไปตามๆ ตลาดนู้นตลาดนี้ไม่มีคนเดินเลยผมเข้าใจผมเห็นใจเพราะการเมืองมันอย่างนี้ มันตบัดสัตว์มันแทงหน้าแทงหลังตีชิงวิ่งราวกันอย่างนี้แล้วเราจะสนับสนุนพรรคพวกนี้ไปเลย มีสลิมด้อมส้มพรรคเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยออกมาหัวเราะบอกโอ้ยในที่สุดก้าวไกลก็ไปรวมกับลุงไหนบอกไม่รวมกับลุง นี่ปัญญาอ่อนชัดๆเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลุงก้าวไกล ก็ลุงเขาถีบถูก โทนี่ถีบออกมา ถูกชนนั่นถีบออกมาเพื่ออะไรเพราะก็เพื่อไทยเพื่อการละครไงเขาถีบออกมา อย่าเพิ่งไปรวมตอนนี้ นะ อย่าเพิ่งไปรวมตอนนี้ให้จัด โหวตให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่าแอบมาทีหลังก็ได้ คนเขาสงสัยว่าเป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเท่าที่ผมทราบ สองลุงเขาไม่มาหรอก เขาจะตั้งรัฐบาลแข่งกับคุณคุณรู้ไว้ด้วย วันนี้ถ้ามีโหวตเขาก็จะเสนอ พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณแข่งกับคุณ ผมจะบอกให้ เสนอ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแข่งกับคุณ เมื่อคืนนี้ ผมอ่านเว็บไซต์ยักษ์ใหญ่ของจีน ชื่อ ไปตู่ เป็นเว็บไซต์ยักษ์ใหญ่ที่เขาวิเคราะห์ ว่านายกคนที่30ของประเทศไทย ไม่ใช่เศรษฐาทวีสิน นี่เขาฟังจากกลุ่มทุนในประเทศไทย และ กลุ่มที่เป็นรัฐบาลอยู่ในเวลานี้ ต่อรองกันแล้วว่านายกคนต่อไป คือคนที่30ของประเทศไทย ก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแอน นี่เขาว่านะ สายข่าวจากส่วนกลางของกรุงปักกิ่งจีนนะ ที่น้ำกำลังท่วมในเวลานี้เมื่อวานซืนเนี่ย นะชิบหายวายป่วงหมดวินาศสันตโลหมดนะสีจิ้นผิง นี่ไปตู่ครับเว็บไซต์ของจีนระบุอย่างนี้ จริงไม่จริงไม่รู้หรอกแต่ผมเอามาอ้างเพื่อเล่าให้ฟัง และทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของเกมการเมืองที่เปลี่ยนไป เมื่อเกมการเมืองที่เปลี่ยนไป นักวิเคราะห์การเมืองเขาบอกเฮ้ยบุญรวี หรือจับตาดูเกมการเมือง และจับตาเรื่องของโทนี่แมว ว่า จะเลื่อนกลับไหม ถ้าวันนี้มีการเลื่อนโหวตนายกออกไป การเมืองจะเปลี่ยนเกมทันทีเลยครับ ทักษิณจะเลื่อนกลับเมืองไทยจากวันที่10 สิงหาออกไป ถ้ามีการเลื่อนโหวตวันนี้ และถ้ามีการโหวตวันนี้คุณเสนอเศรษฐา คุณจะไม่ได้คะแนนจากสว คุณจะไม่ได้คะแนนจากพรรคก้าวไกล เพราะคุณมีแค่160กว่าเสียง เสียงข้างมากกลายเป็น188เสียง ถ้าเขาเสนอลุงป้อมพลเอกประวิตรมาแข่งกับเศรษฐา อะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นคุณก็รู้ว่านรก มันจะเกิดขึ้นกับคนที่หักหลังเขา คนที่ตีชิงวิ่งราวเขา คนที่ด้อยค่าเขา คนที่ไม่มองประชาชน ไม่เห็นหัวประชาชน นี่คือหลักใหญ่ๆประชาชนเขาไม่ได้กินแกลบกินลำเขารู้ว่าใครหักหลังใครใครแทงหลังใครใครถีบใครใครไร้จรรยาบรรณ ผมไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อ ฉะนั้นรัฐบาลขั้วใหม่รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ถ้าไม่มีพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ หมายความว่าไง ก็มีกระแสข่าวว่า ช่วงเย็นที่ผ่านมา พลังประชารัฐบางส่วนสสพลังประชารัฐบางส่วนเข้าไปหารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่มูลนิธิป่ารอยต่อ โดยร้อยเอกธรรมนัสเลขา พี่แป้งของผมเนี่ย เขาบอกเขาจะยกสส25ตัว25คนเนี่ย ไปร่วมโหวตให้เศรษฐาทวีสิน แต่พลเอกประวิตรไม่ยอมให้ใช้วิธีงูเห่า หากจะต้องร่วม รัฐบาล ก็ต้องไปทั้งพรรค นอกจากนี้ก็มีรายงานข่าวว่า ลุงก็ได้ติดต่อไปยังสวบางส่วน ไม่ให้โหวตให้กับเศรษฐาแล้วครับ ดูบารมีลุงสิ อย่าว่าแต่ลุงคนนี้ลุงอีกคนหนึ่ง เขาก็เดินแผนใต้ดินไม่ให้โหวตกับเศรษฐา เพราะมีจุดยืนเดียวกันที่เกี่ยวกับมาตรา112ที่ขัดกับจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐ ต้องจับตาดูครับถ้าวันนี้มีโหวต เศรษฐาจะกลิ้งกลางสภาไหมแต่ถ้าส่งลุงเข้ามาแข่ง นั่นก็คืออย่ากระพริบตาครับ ฉะนั้นขั้วใหม่รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมันมีอยู่263นี่รวมเสี่ยหนูด้วยนะถ้าเสี่ยหนูไม่ไป188เสียงก็มาอยู่ทางนี้ รวมสวก็แพ้แต่ในมุงแล้วเพื่อไทยผมถึงบอกว่ามันเจ๊งแล้วครับท่าน มันเจ๊งแล้วครับนาย นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ถ้าวันนี้เลื่อนโหวตออกไป นะเพราะว่าพรุ่งนี้ ท่านวันนอคุณวันนอก็จะไปประชุม รัฐสภาต่างประเทศแล้วกับบรรดาสส ก็จะมาโหวตอีกทีก็นู่นนะอีก2 สัปดาห์หรืออีกสัปดาห์กว่า และที่สำคัญก็คือ โทนี่แมวจะกลับเมืองไทยวันที่10ไหมหรืออาจจะเลื่อนกลับ เพราะสถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนยังไงล่ะ มันเปลี่ยนกล้ากลับหรือเปล่า ตรงนี้แหละ ที่นักวิจารณ์การบ้านการเมือง เขาออกมาวิเคราะห์กันว่ากลับมาก็ติดคุก คุณจะตัดสินใจวันที่10วันที่9อาจจะโหวตแต่อย่าลืมวันที่9ไม่แน่ อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นทางการเมืองอีกวันที่10จะมานะขึ้นเครื่องบินรอแล้วจากฮ่องกงขึ้นเครื่องบินรอแต่เข้าน่านน้ำเข้าน่านฟ้าไทยเมื่อไหร่ ให้ระวัง F16 ประกบ2ลำนะ ยังไงเขาก็พาคุณมาลงกองทัพอากาศจนได้และก็ยัดเข้าเรือนจำนี่เป็นเรื่องที่เป็นไปตามกฎหมายไทย เป็นไปตามกฎหมายไทยให้ระวังไว้พี่แมวเป็นห่วงจริงๆเขาทำได้ทุกอย่างเผด็จการ เพราะเขายังเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำ2 ครั้งที่ยึดอำนาจมา คราวนี้นานหน่อย 8-9 ปีก็ยังเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำเพราะบังเอิญมีพรรคคนรุ่นใหม่มันแรงขึ้นมา เมื่อมันแรงขึ้นมาเขาจะเก็บกระเป๋ากลับบ้าน ถามว่ามันง่ายเกินไปไหม การต่อสู้มันยังไม่จบ มันยังไม่จบจริงไหม เมื่อมันยังไม่จบ มันก็ต้องเดินต่อไป ระหว่างคนรุ่นใหม่ระบอบประชาธิปไตย กับคนรุ่นเก่าพวกอีลิท หรือพวกชนชั้นสูงหรือพวกอนุรักษ์นิยมพวกฝ่ายฟ้า ก็ยังสู้กันต่อไป แต่ในอนาคตยังไงก็ต้องแพ้ฝ่ายประชาธิปไตย เพราะเด็กๆพวกประชาธิปไตย อายุยังน้อยครับ ระยะยาวแพ้แต่ระยะสั้นน่ะเราอาจจะแพ้เขา ก้าวไกลเขาเข้าใจเรื่องนี้ว่าเขารอได้ยังไงล่ะครับ นี่ก็คือเรื่อง มันเจ๊งแล้วครับนาย มันเจ๊งแล้วครับนายอวสานแน่นอน พรรคเพื่อไทยการละคร อ่ะ แต่เบต้ากลูแคนเนี่ยไม่อวสานกับใครแล้วครับมันเป็นของดี มันเป็นของดีที่ออกมาบอกกล่าวเล่าสิบให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเพราะว่า เอาจริงๆสารสกัดจาก ยีสต์ขนมปังนี่ดีที่สุด ผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียเยอะแยะ แล้วคนไทยเนี่ยผมก็ศูนย์สุขภาพเบต้าวันในขายมาเกือบ10 ปีนะ10 ปีไหมใช่ไหมมันอยู่ได้ระยะยาวเพราะว่ามีแฟนคลับ มีสมาชิกเยอะ นะ เยอะยิ่งนานวันยิ่งมากยิ่งมากยิ่งมากเพราะรับประทานแล้วมันได้ผลไง เพราะมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด ขนาดอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเป็นนักวิจัยดีเด่น ออกมาเขียนหนังสือเล่มนี้ครับ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว ไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว นะคุณหมอบอกดีที่สุดและเป็น ระดับปลัดกระทรวง หรือว่าตำราอีกเล่มหนึ่งนี่เป็นตำรานะเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนอีกเล่มหนึ่งศาสตร์ชะลอวัย ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระ ได้บันทึกไว้ในหน้า129ว่า เบต้ากลูแคนสารอาหารธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคที่สูงที่สุดในโลกและเชื่อว่าในอนาคตจะเป็นสารอาหารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเป็นยาที่ดีที่สุดในโลก องค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกา จัดให้เป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัย 100% ถึงแม้จะกินมากเกินไปก็ไม่ก่อให้เกิดภูมิต้านทานและทำลายตัวเอง นะ ไม่ก่อให้เกิดภูมิต้านทาน ที่ทำลายตัวเองอันนี้สั้นๆนะในหน้า129ผมเอาตำราพวกนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อยืนยันชัดเจนว่า มีของดีและมีหลักฐานยืนยันให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ รับประทานได้ทั้งครอบครัวเด็ก2ขวบ3ขวบใส่นมฮะเอาไอ้นั่นออกแคปซูลโยนทิ้งแล้วก็ใส่ไปในนม เด็กจะมีภูมิต้านทาน นี่ตามตำราที่คณะแพทยศาสตร์มหาลัยฮาร์วาร์ดเขาวิจัยมหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์มหาลัยในออสเตรเลียมหาลัยในยุโรปและในญี่ปุ่น เขายืนยันตรงกันหมดเป็น 2-3 พันรายงานที่มีอยู่ ศูนย์สุขภาพเบต้าวันจัดจำหน่ายเบต้ากลูแคน หน้าจอครับมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านจะติดต่อได้จะ add ไลน์เข้าไปอะไรก็คุยกับเขาได้โปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด อ่ะวันนี้เอาเท่านี้แล้วก็ไปดูละครในสภา นะที่จะจัดแสดงโดยเพื่อไทยการละครก็แล้วกัน ว่ามันจะไปถึงไหนรอลุ้นกันไม่ได้อิจฉาริษยาอะไรครับแต่ ผมรังเกียจเรื่องของจริยธรรม เรื่องของการหักหน้าหักหลัง เรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูงเรามีเพื่อนเรารักเพื่อนฝูงเราก็ต้องกอดคอกันตายมันเลือดสุพรรณด้วยกันมาด้วยกันก็ไปด้วยกัน นี่มันเป็นตำรา นะ มันเป็นตำราแล้ว นะมันเป็นอะไรเขาเรียกกันไปเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเลือดสุพรรณใช่ไหมมาด้วยกันไปด้วยกันมีเพลงอยู่ คือเราเป็นคนไทย และเราเป็นนักการเมืองอ่ะ มันแบ่งเป็นสองซีกซีกประชาธิปไตยกับซีกอนุรักษ์นิยมอนุรักษ์นิยมเขาล่อนั่งลากงอกมา 8-9 ปีเขายังไม่แก้รัฐธรรมนูญ นะและไอ้พวกที่คุณจะเอามามันก็เป็น อะไรเป็นทายาทของอนุรักษ์นิยมทั้งนั้น ในฝรั่งนักการเมืองไอ้นักข่าวฝรั่งสำนักข่าวฝรั่งเขาเรียกว่ากลุ่มพรรคทหาร เอาละเละตุ้มเป๊ะนี่คือ เรื่องต่างๆที่ทำให้ประชาชนเขาเนี่ย บางส่วนเขาโกรธ บางส่วนเขาโกรธ บางส่วนเขาไม่พอใจว่า นักการเมืองมันต้องมีจรรยาบรรณมันต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเริ่มต้นด้วยความหักหน้าหักหลังเพื่อนแล้วคุณจะเป็นรัฐบาลที่ดีได้ยังไง กลับไปคิดกันครับ มันเจ๊งแล้วครับนาย วันนี้ลาก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ